ดีครับท่านผู้ชมสวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับที่ 15 กันยานะครับ เราก็มาพบกันอีกนะครับ เช่นเคยนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์นะครับ จับคู่มาเจอกับท่าน ตูมันล็อกนะครับ จริงๆแล้วเป็นกอไก่นะครับก็ออกเสียงให้ฟังดูสุภาพนิดนึงนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตูมันล็อกนะครับ ก็คู่ต่อสู้ก็มาด้วยเบี้ยคู่กลางนะครับวันนี้ไก่เก้าฟ้าก็เบี้ยคู่กลางเหมือนกันนะครับ เสริมเม็ดขึ้นไปเป็นม้าเทียมนะครับของสี ขาวนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็จะเป็นอุปการขวานะครับ เพราะขุนอยู่ทางด้านปีกขวาของเรานะครับ ก็เปิดช่องว่างนะครับ เพื่อจะโจมตีขุนนะครับ เรือเราก็จะมาส่องได้ในทีหลังนะครับ จังหวะนี้เราจะ คู่ต่อสู้ปูสามเบี้ยมา คงต้องกินกันก่อนหรือเปล่านะครับ ตัดไปก่อนนะครับ คู่ต่อสู้คงไม่เอาเบี้ยกินแน่ ดูทรงแล้วนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับเอาเบี้ยกินครับ โอ้โห เพื่อจะเอาโคนขึ้นมา แต่เราก็กินตัดให้เป็นเบี้ยฟันหลอแล้วก็แทงเบี้ยใส่ม้าขึ้นไปนะครับ เราได้แท่นนะครับ ในตำแหน่งนี้ได้แท่นแล้ว เดี๋ยวโคนเราสองตัวก็จะไหลไปครับ ก็พยายาม ทำลายทางด้านปีกขวาอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้โคนเราไหลขึ้นไปได้นะครับ อ่ะก็ ดันโคนขึ้นไปก่อนครับ ยืนแท่นครับ กันเขาดันเบี้ยขึ้นมานะครับ คู่ต่อสู้ท่าน มันล็อกนะครับ ก็มีเรตติ้งนะครับ 1,283 ก็ ตีว่า 1,300 นะครับคู่ต่อสู้พยายามระเบิดเบี้ยทางด้านปีก ซ้ายของเรานะครับ ดันโคนขึ้นมาอีกนะครับ เราก็ขึ้นขุนไปเลย ขึ้นไปอ้อร้ออ้อจริงหน่อยนะครับ มาสามเบี้ยแล้วโอ้โหแล้วก็แทงเบี้ยสกัดเลย จะแทงสูงไหมนะครับ แทงสูงก็แทงนะครับก็เราต้องการสร้างบ้านคู่ต่อสู้ไม่เอากับเราก็ต้องใช้เรือกินนะครับ ใช้เรือกิน ก็อาจจะซ้อนเรือในอนาคตนะครับโจมตีทางด้านปีกซ้ายนะครับคู่ต่อสู้โอ้โห เอาเรือมารอเลยครับนะครับทำท่าซ้อน รอเลยครับ ก็ เราก็มาทางด้านปีกขวาบ้างนะครับ เอาม้ามาไล่ ย่อลงมา ไม่ต้องสุดก็ได้ครับ เพื่อเราต้องซ้อนเรือนะครับ support ทางด้านปีกซ้ายนะครับ ขยับลงมาดังตา คู่ต่อสู้ขยับเรือมาเหมือนกันจะมาทำอะไรปลูกเม็ดไว้ ทิ่มใส่ม้าได้ไหมเบี้ยตำแหน่งนี้ ทิ่มใส่ม้าถ้าเราทิ่มริมไม่ได้เขากินสองคู่ต่อสู้มากันไว้แล้วก็ทิ่มตำแหน่งนี้ครับนะครับ คู่ต่อสู้หนีม้าเราก็กินเบี้ยไปเลยเปิดทางนะครับ เปิดทางเปิดหน้าขุนเปิดบ้านนะครับ คู่ต่อสู้กินครับเอาม้ากินดีไหมหรือว่าเอาเบี้ยกินรุกดีกว่าไล่ม้าไปก่อน นะครับเราจะระเบิดเบี้ย ดันเบี้ยขึ้นไป เขากิน แล้วเอาเรือมากด อ่ะดันเบี้ยขึ้นไปก่อน เราไม่รีบยังไม่รีบกินครับเอาเรือมากดให้ว้าวุ่นใจเล่นก่อนนะครับ หรือว่ากินเลยกดดีกว่าครับเอาจังหวะเรือนะครับได้เดินออกมานะครับ เพราะอยู่ริม ฝั่งขวาก็ยังไม่มีประโยชน์อะไรครับคู่ต่อสู้เอาม้ามากันแล้วนะครับก็มาตำแหน่งเนี้ยนะครับ อยู่ได้ไหมถอยครับคู่ต่อสู้ของไก่เก้าฟ้าถอยไปแล้วก็ใช้ เม็ดกินดีกว่านะครับ เม็ดกินขึ้นไปโยนเม็ดไปต่อ กินกินกิน ดันขึ้นไปอ้าวคู่ต่อสู้ลอยทางนี้ครับก็กินครับ เอาม้ากิน เอาม้ากินเราซ้อนเรือล่ะนะครับ เขาซ้อนเรือ ก็หาวิธี จะกินเรือด้านหลังนะครับเรือด้านหลังจะขาดนะครับ โยนเม็ดขึ้นไปก่อน มาโจมตีตรง ทางด้านปีกขวาบ้างครับช่วงกลางกระดานครับก็โยนเม็ดขึ้นไปก่อนครับนะครับตอนนี้ม้ากับเรือของสี ขาวนะครับทางริมฝั่งซ้ายของเราเนี่ยก็นิ่งแล้วนะครับสามตัวเดินไม่ได้นะครับเอ้า ทำไมถึงถอยม้าแบบนี้ล่ะครับโอ้โหไก่เก้าฟ้าก็ ใจจืดใจดำด้วยครับกินก่อนนะครับถ้าไม่กินก็กินเราแน่นะครับก็เป็นเหตุจำเป็นครับคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ และพบกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับกราบขอบคุณแล้วสวัสดีนะครับ โชคดีมีชัยทุกท่านสวัสดีครับ